โอเคครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของการนำเสนอแบบงานโครงหลังคาแล้วก็รายการ วัสดุนะครับ ที่เราเคยได้สั่งถอดปริมาณงานไว้ตามรายละเอียดในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ เบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเราจะปรับนะครับ เราจะปรับมุมมอง สาม ดี ของเราเนี่ยนำเสนอเฉพาะส่วนที่เป็น โครงสร้างหลังคานะครับ ส่วนอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นเราจะยังไม่สนใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดึงเอาส่วนประกอบพวกนี้ออกไปประกอบ เป็นแบบงานโครงหลังคาของเราโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปที่ตรง section box นะครับ แล้วก็ หด section box ขึ้นไปนะ ก็คลิกที่ section box เนี่ยนะครับ แล้วก็ ดัน section box ขึ้นไปให้เป็นการครอบเอาเฉพาะส่วนนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวปรับแต่ง section box เนาะให้ อยู่ใน อยู่ในมุมมองที่เราต้องการนะครับ โอเค พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ซ่อนตัว section box ไปนะครับ ตัวกรอบเนี่ยนะ ก็ให้ คลิกที่ section box นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้คลิกขวานะ เลือก Hide in View Element นะครับ ตัวกรอบ section box ของเราก็จะถูกซ่อนไป ทีนี้นะครับให้บิดนะครับ ให้บิดเอา มุมมองนะครับ เอามุมมองที่ ที่เราชอบนะ เอามุมมองที่เราคิดว่านำเสนอแบบงานของเราได้ดีที่สุดนะครับ ก็เอาเป็น ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ นะครับ ลองบิดดูนะครับ หลังคาแต่ละคนแต่ละ หลังนะ ที่เขียนขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันก็ หาเอามุมที่ดูดีที่สุดนะครับ สามารถนำเสนองานของเราได้ออกมา เรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุดเนาะ สมมติว่าเอาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ถ้าได้องศาที่เหมาะสมแล้วนะ ให้ทำการล็อกวิวนะครับทำไมต้องล็อกวิวนะ เดี๋ยวเราจะทำการแท็กชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกวิวเนี่ย มันเวลาที่เราทำงานไปเนี่ยอาจจะมุมมองอาจจะเคลื่อนนะครับ ก็ จะค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนิดนึงเนาะก็ พอได้องศาที่เหมาะสมเนี่ยแนะนำให้ล็อกวิวไว้นะครับ ก็วิธีการก็คือมาตรงนี้นะ คลิกไปที่ คำสั่งนะครับในการล็อกวิวนะ แล้วก็ Save Orientation and Lock View นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ เราก็อาจจะตั้งเป็น สาม ดี งานโครงหลังคานะครับ สาม ดี โครงหลังคาก็แล้วกันเนาะ อ่ะ สาม ดี โครงหลังคานะครับ แล้วก็ตอบโอเคไปอ่ะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อตามนะ ก็จะเป็น สาม ดี โครงหลังคาของเรานะครับ เมื่อล็อกแล้วเนี่ยสังเกตว่าตอนนี้ถ้าเราจะหมุนมันหมุนไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังคงซูมได้ตามปกติเนาะ เนี่ยซูมเข้าซูมออกได้นะครับ แต่ว่า หมุนไม่ได้นะครับ แต่ก็ลากได้นะ ลากลากมาลากไปเนี่ยลากได้อยู่ตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าจะหมุนองศาเนี่ย องศาในการ ในการเคลื่อนที่ในในการหมุนเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราล็อกวิวไว้นะ โอเค ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการแท็กนะ แท็กเอาชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ออกมาแสดงเนาะก็ ไปที่เมนู annotate นะครับ เหมือนเคยเนาะเหมือนเช่นเคยที่เราเคยทำนะครับในแปลนนะนะก็หลังจากนั้นก็ไปที่ tag by category นะครับ แล้วก็ให้ทำการแท็กชิ้นส่วนนะครับ ที่เราต้องการบอกรายละเอียดนะ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ต้องการแท็ก แปนะครับ ก็ แท็กได้เลยนะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเอา เอาเป็น ตะเข้รางนะครับ ตัวต่อไป เอาเป็น เอาเป็นจันทันเนาะ ก็คลิกแท็กไปเรื่อยๆนะครับ ตัวต่อไปเอา เอาเป็นอกไก่ แล้วก็ตะเข้สันนะครับ ก็ไล่บอกรายละเอียดเนาะ แท็กไปตามปกตินะครับ จันทันแปตะเข้รางตะเข้สัน อกไก่ อ่าเหลืออะไรอีกครับที่ยังไม่ได้บอกอ่าเสาดั้งเนาะ เสาดั้งก็โอเค จิ้มไปที่เสาดั้งนะครับ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนมุมดีกว่า เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ จิ้มเอาเสาดั้งออกไปเนาะ โอเค อ่าเราก็จะได้ ตัวโมเดลนะครับที่บอกรายละเอียดนะ เรียบร้อยนะครับอาจจะปรับแต่งนิดหน่อยนะครับให้ อ่า เหมาะสมนะครับให้ดูดีเนาะ ก็อาจจะจัดนะครับ ความเรียบร้อยของลูกศรนิดหน่อยนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทำการเช็คความเรียบร้อยตรง มุมมองแปลนโครงนะครับว่า มีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมเนาะตอนนี้ก็คือเราบอกรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับ โอเค อ่ะเพราะนั้นก็ เริ่มขั้นตอนการนำเสนอได้เลยนะครับก็คือวิธีการก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาแบบงานของเราเนี่ยไปใส่ไว้ในชีตนะครับชีตก็จะเป็นเหมือนลักษณะจะเป็นคล้ายๆกระดาษนะครับก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเตรียมมุมมองตรงนี้ก่อนเนาะก็ปรับนะครับตัว สเกลนะครับที่ต้องการนะก็ ในที่นี้ใช้เป็นหนึ่งต่อร้อยนะครับใครจะใช้สเกลเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้หรือถ้าไม่มีในตัวเลือกก็สามารถคลิกตรง Custom แล้วก็พิมพ์สเกลที่ตัวเองต้องการได้นะครับในที่นี้ใช้หนึ่งต่อร้อยเนาะแล้วก็ปรับความละเอียดเป็นสูงสุดนะครับ Visual Style ก็ เลือกได้นะครับว่าจะให้เป็น Hidden Line นะครับ เป็น Shade เป็น Consistent Color เป็น Texture หรือเป็น Realistic นะครับก็ในที่นี้ใช้เป็น Realistic เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เปิด Crop Region ขึ้นมานะครับก็คลิกไปที่ปุ่ม Show Crop Region ตรงนี้นะ อ่ามันก็จะมีกรอบนะครับในลักษณะนี้นะก็ แนะนำให้หดกรอบตรงนี้นะครับแนะนำให้หดกรอบตรงนี้มาเท่าที่จำเป็นนะ เรื่องของรายละเอียดการใช้ Crop Region โดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายไว้ในบทท้ายๆอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ครอบนะครับ crop region เข้ามานะแล้วหลังจากนั้นก็ ซ่อน crop region คืนนะครับ อ่าก็จะได้มุมมองประมาณนี้รวมไปจนถึงตรง มุมมองสามมิติก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันก็ให้ทำการ ปรับสเกลนะครับปรับความละเอียดนะเลือก Visual Style นะครับ ว่าต้องการ Visual Style แบบไหนเนาะหลังจากนั้นก็ ให้ไปทำการเปิด Crop Region นะครับแล้วก็ ครอบ Crop Region นะนะครับ ตาม ตามพื้นที่ที่ เท่าที่จำเป็นนะครับอย่าให้ใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวเวลาเราลากลงชีตแล้วมันจะค่อนข้าง ค่อนข้างเทอะทะหน่อยนะครับมันจะมันจะมันจะกินพื้นที่ในชีตเยอะไปหน่อยนะครับเวลาวางทับกันแล้วมันจะ คอมพิวเตอร์มันจะค่อนข้างจะกระตุกนิดนึงนะครับก็ เอาเท่าที่จำเป็นนะครับนำเสนอเท่าที่ เราต้องการนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ ปิด นะครับตรงปุ่ม Hide Crop Region นะครับเพื่อซ่อน ภาพ กรอบ Crop Region ตรงนี้ไปนะครับ โอเคครับพอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปนำเข้าไฟล์ Family Sheet นะครับเข้ามาเพื่อที่จะ เอาแบบงานของเราไปนำเสนอในชีตอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือไปที่ Project Browser นะครับ แล้วก็ไปคลิกขวาที่เมนูชีตนะครับ เลือก New Sheet นะ หลังจากนั้นนะครับก็ตรวจดูตรงนี้ก่อนว่าเราได้นำเข้า Family Sheet ของเรามาหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่ายังก็ให้ไปโหลดนะครับ แล้วก็ไปหาตัว ไฟล์ Family Sheet ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้โหลดเข้ามาแล้วนะ ก็เป็นไฟล์นี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ก็จะขอใช้ตรงนี้เลยนะครับ ใครยังมาไม่ได้โหลดก็ไปโหลดมาให้เรียบร้อยนะครับ โหลดเข้ามาก็จะมาปรากฏชื่ออยู่ตรงนี้เราก็เลือกนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะ อพอได้ ไฟล์ชีตเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อก่อนเป็นอันดับแรกนะ ตรงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อก็คือ บางทีตรงนี้เมนูตรงนี้อาจจะซ่อนอยู่นะ ก็ให้ทำการคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ให้เขาแสดงชื่อเขาขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ rename เนาะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะ เขาเตือนโปรแกรมเตือนให้เซฟเฉยๆนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะ เป็น อ่าแบบ งานโครงหลังคาก็แล้วกันนะครับ เราก็ตอบโอเคไปนะ ก็จะเห็นได้ว่าพอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จปุ๊บนะ ชื่อแบบงานก็จะมาแสดงตรงใน Title Box ของเราโดยอัตโนมัตินะครับ รวมถึงหมายเลขแบบด้วย แล้วก็พวกวันที่เวลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะปรากฏอยู่ในนี้ด้วยนะ จริงๆแล้วเราจะต้องไปแก้ไขข้อมูลเรื่องอของ Text ใน Title Box พวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า ในที่นี้เดี๋ยวจะเน้นเฉพาะการนำเสนอนะ พอเป็นตัวอย่างในการนำเสนอแบบงานโครงหลังคาก่อน ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานตัวชีตนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะอธิบายไว้โดยละเอียดใน ในบทด้วยว่าในเนื้อหาที่เกี่ยวกับตัวชีตโดยเฉพาะนะครับ ในบทท้ายๆอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บก็เดี๋ยวเราจะ ไป นำเอาแบบงานนะครับ ที่เราเคยได้เขียนไว้เนี่ยลงมาใส่ในชีตนะ วิธีการก็คือ เราจะไป ไปที่แบบงานของเรานะครับ ก็คือตัวแปลนโครงหลังคานะ ก็ให้คลิก ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมานะ เขาก็จะติดเมาส์เรามานะครับ ในลักษณะนี้นะ เราก็คลิกวางลงไปนะครับ ในชีตนะ อพอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ อย่างแรกสิ่งที่เราต้องทำคือ อปรับ view name นะครับ ปรับ view name วิธีการคือไปคลิกที่กรอบ แล้วก็หดหางของเขาเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ จะหดได้นะครับ หลังจากนั้นก็ อาจจะขยับนะครับตัว view name เนี่ยนะ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม อันนี้ก็ลากได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้ อ่าโอเค อ่าทีนี้สำหรับตัว สาม ดี นะครับ ก็เช่นเดียวกันเนาะเราก็จะไปที่ อ่ามุมมอง สาม ดี โครงหลังคานะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ลากลงมาใส่นะ เขาก็จะติดเมาส์เราเรามานะครับ เราก็คลิกวางได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปรับ view name นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะทำการขยับ เพราะว่าตอนนี้ล้นอยู่เนาะ ล้นกระดาษไปนิดนึงนะครับ ก็เราอาจจะทำการปรับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดปรับนะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือจะใช้คำสั่ง move ตรงนี้ปรับก็ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้จะใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดเนาะค่อนข้างสะดวกนะครับ โอเค ก็ สำหรับแบบรูปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สเกลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการนะ ถ้าเกิดเราต้องการแบบทำให้มันใหญ่มันเล็กอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถปรับได้นะ โดยเข้าไปปรับที่ วิวต้นทางของเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือ สาม ดี โครงหลังคาเงี้ย เราก็ต้องไปที่ สาม ดี โครงหลังคา แล้วก็ไปปรับสเกลนะ สมมติว่าต้องการใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ สมมุตินะ เป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าเงี้ยนะครับ ก็ อาจจะพิมพ์ ตัวเลขเข้าไป แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ ปรับขนาดให้เองนะครับ ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวลองจัดดูว่า ล้นกระดาษหรือเปล่านะครับ พอเราปรับตัว พอเราปรับตัวสเกลเขานะครับ ตัวลูกศร leader พวกนี้มันจะเคลื่อนนิดหน่อยเนาะ ให้เราทำการ ปรับนะครับ ให้ตรงอีกทีหนึ่งนะ พยายามหด ลูกศรมาให้ สั้นๆนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มันเลยออกนอกชีตนะครับ มันใช้พื้นที่เยอะเนาะ อพอปรับเสร็จก็กลับไปดูที่ ตัวชีตของเรานะครับยังเลยอยู่ไหมถ้าเลยก็ จะลอง จะลองขยับนะครับหรือลองหลบดูนะว่าสามารถที่จะ ลงในชีตได้แบบพอดีหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค อันนี้ลงได้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวตารางปริมาณงานของเรานะที่เราเคยสั่งถอดปริมาณงานไว้นะครับเราสามารถนำมา นำเสนอในแผ่นงานนะครับหรือว่าในชีตของเราเนี่ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเราจะได้รู้เลยว่า ใช้จันทันจำนวน กี่เมตรกี่ท่อนนะครับ ใช้แปเท่าไหร่ใช้ตะเข้สันตะเข้รางอะไรเท่าไหร่เงี้ยนะครับมันเป็นรายการของวัสดุโครงงานโครงหลังคาไปได้เลยนะครับ เราก็จะไปนำเอาตัวสเก็ตดูเนาะ ที่เราเคยถอดปริมาณงานไว้นะครับเนี่ย ลากลงมาใส่เช่นเดียวกันวิธีการก็เหมือนกันเลยครับเอาจันทันมาก่อนนะ เอาเหล็กจันทันมาก่อน จันทันจำนวน ยี่สิบสามจุดศูนย์สามหนึ่ง เส้นนะครับต่อไปตะเข้รางนะครับ ต่อไปตะเข้สัน ต่อไปอกไก่ ต่อไปเสาดั้งนะครับ แล้วก็เหล็กแปร โอเคนะครับ ครบ ก็ปริมาณเหล็กเนาะเดี๋ยวขยับนิดนึงแล้วกัน ให้ให้สวยงามนะครับ อ่ะโอเค เราก็จะได้แบบงานของเรานะครับ ที่เราจะใช้นำเสนอ ประมาณนี้เนาะก็จะประกอบไปด้วยในหนึ่งชีตนะในหนึ่งชีตก็จะประกอบไปด้วยตัวแปลนนะครับ แล้วก็ตัว สามมิตินะครับ ที่เป็นโมเดลงานโครงหลังคาของเราเนาะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยรายการวัสดุนะครับว่า ปริมาณงานเหล็กจันทันเท่าไหร่นะครับ ตะเข้ราง ตะเข้สัน อกไก่นะครับ อย่างละเท่าไหร่นะครับ เสาดั้งนะครับ เหล็กขนาดไหนหน้าตัดไหนนะครับจำนวนเท่าไหร่นะแปรก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะ เราก็จะได้แบบงานที่มีทั้งส่วนที่เป็นแบบรูปเนาะแล้วก็ส่วนที่เป็นปริมาณงานด้วยนะครับ ก็สำหรับรายละเอียดการนำเสนอแบบงานโครงหลังคาของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ